ครับผมสวัสดีครับ
การจัดงานของค่ะ
함께 해주신 게요. 이번 행사 진행하신 목표가 무엇인가요?
태국에서 installation base를 계속 올려가고 있는 Ultraformer MPT와 Volnewmer 장비의 인지도를 더욱 상승시키기 위해서 저희의 Ultraformer MPT 모델 제미나이, Volnewmer 모델 포스를 저희의 모델로 이용해서 장비의 인지도를 더 올리기 위한 목적입니다.
คือจริงๆวัตถุประสงค์หลักของวันนี้ค่ะ ก็คือเพื่อเป็นการโปรโมทนะคะ เครื่องของเราสองเครื่องนะคะคือมี Ultraformer MPT แล้วก็ Volnewmer แต่ว่าจะเป็นการเปิดตัวพรีเซนเตอร์หลักสองคนด้วยก็คือคุณเจมีไนน์แล้วก็คุณโฟร์ทค่ะ เพื่อให้ทั้งสองเครื่องเนี้ยค่ะ มีชื่อเสียงกับคนไทยมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
อ่ะอีกคะจากการที่เปลี่ยนแปลง มาเป็น ParagonCare มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ ๆ บ้างคะ
ก็เริ่มต้นเลยนะคะ เนื่องจากเราได้มีการร่วมทุนใหม่ ก็จะมีการลงทุนเพิ่มขึ้น แล้วก็จะมีการขยายธุรกิจเพิ่มขึ้น ในส่วนของการลงทุนเราก็จะลงทุนในส่วนของ B2C แล้วก็ B2B ในการทำการตลาดทั้ง UltraformerMPT แล้วก็ Volnewmer มากขึ้นค่ะ ส่วนการขยายธุรกิจตอนนี้เราก็จะขยายจากกลุ่ม Device ไปสู่กลุ่ม Injection ก็คือเรื่องของสารฉีดเติมเต็มผิวนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เราก็ได้เริ่มรุกตลาดแล้ว เป็นสารเติมเต็มผิวที่ชื่อว่า L'Orient นะคะ ซึ่งเป็นสารเติมเต็มผิวที่มีการผลิตที่ได้ระดับมาตรฐานอเมริกาเลยก็ว่าได้ ก็ตอนนี้ได้ผลการตอบรับในตลาดค่อนข้างดีมากๆเลยอะค่ะ คิดว่าน่าจะมีการพัฒนาแล้วก็ทำให้บริษัทเติบโตต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้แน่นอนค่ะ
ทำไมถึงเลือกเจมีไนน์โฟร์ทคะ
ถามว่าทำไมถึงเลือกน้องเจมีไนน์โฟร์ทก็ต้องก่อนอื่นเลยเขาได้สื่อภาพลักษณ์ในเรื่องของดูดีมีสไตล์มีเสน่ห์ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เป็นภาพลักษณ์ที่ดูสดใส ทำให้เราสามารถที่จะได้ภาพลักษณ์ในส่วนเนี้ย มายัง product ของเราด้วยทำให้ดูเป็นผู้นำทางด้านความงามได้อย่างแท้จริงนะคะ แล้วน้องเขาก็มีฐานแฟนคลับที่สามารถที่จะทำให้เป็นที่รู้จักของเครื่องเราได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง Ultraformer MPT เอง แล้วก็ Volnewmer เองนะคะ ค่ะ
ตัวพรีเซนเตอร์บ้างค่ะ
ครับผม
เป็นไงบ้าง
ทำไมถึงเลือก Gemini Fourth เหรอครับ อ๋อ
ความรู้สึกเราเป็นไงบ้างที่วันนี้ได้เป็นพรีเซนเตอร์
อ๋อรู้สึกดีมากครับผม เพราะว่าคือด้วยความที่ผมก็ทำงานในวงการอะไรอย่างงี้ด้วยต้องใช้หน้าตาอะไรอย่างเงี้ยครับผมได้ตัวนี้เข้ามาช่วยแล้วก็ เรียกว่าอะไรเราเหมือนได้เป็นตัวแทนของเด็กรุ่นใหม่ด้วย แล้วก็เป็นตัวแทนของคนไทยด้วยที่จะทำให้คนไทยได้รู้จักเครื่องนี้มากขึ้น UltraformerMPT ครับผมแล้วก็ของโฟร์ทด้วยครับ Volnewmer ด้วยครับผม
แล้วตัวของโฟร์ทล่ะคะ
ครับก็มีโอกาสได้ลองทำนะครับ ก็รู้สึกชอบเลย เพราะว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองอยู่แล้วครับ ออกกำลังกายทั้งภายในครับ แล้วก็เสริมด้วยภายนอก ก็เลยได้ Volnewmer นะครับเป็นตัวช่วยทำให้หน้าเราดูอิ่มฟูขึ้นดูแบบกระจ่างใสขึ้น
พี่เชอรี่คะเป็นไงบ้
ยินดีด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นบริษัทที่ เติบโต แล้วก็ดีใจที่วันนี้แบบมีแนะนำเครื่องที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ดีใจด้วยที่คลินิกเมืองไทยแบบใช้เครื่องนี้กันเยอะมากๆเลย
โอเคค่ะ
เหมือนกันค่ะ ก็วันนี้ก็จัดงานอย่างยิ่งใหญ่นะคะ ก็ congratulations ค่ะ
แล้วนะคะอ่ะ
ค่ะก็ดีใจค่ะที่ได้มาร่วมงานกับทาง Paragon Care นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะได้น้องๆพรีเซนเตอร์สองคนนี้เจมีไนน์กับโฟร์ทรับรองว่า ต้องมีคนที่สนใจแล้วก็ใช้ตามกันเยอะมากๆแน่ๆค่ะเองก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะจะไปลอง
ค่ะ
ก็ยินดีด้วยค่ะ แล้วก็ที่สารู้สึกว่า เรื่องการดูแลตัวเองอะมันเป็นเรื่องที่แบบใกล้ตัวกับทุกคนมากๆนะคะก็ตอนนี้เราก็ได้มีนวัตกรรมใหม่ๆเราก็อยากให้ทุกคนได้มาลองใช้บริการกันดูค่ะแล้วก็มีพรีเซนเตอร์น่ารักๆแบบน้องๆด้วยนะคะก็ช่วย support น้องๆด้วย
เอาไปเลย 200ครับ
สุดท้ายค่ะ สุดท้ายให้พี่ฝากหน่อยค่ะว่าแบรนด์ใหม่เป็นยังไงบ้าง
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทั้ง ลูกค้าคลินิกแล้วก็ผู้ที่เป็นแรงสนับสนุนให้กับทาง Paragon Care มาโดยตลอดนะคะ ตั้งแต่เป็น Quantum Healthcare จนเปลี่ยนแบรนด์มาเป็น Paragon Care ก็รู้สึกว่าได้รับความเมตตาจากทางลูกค้าเองทั้งคลินิกเอง แล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ที่ก็ให้การสนับสนุนตั้งแต่เป็นควอนตัมจนเราเรียนเชิญมาในนามของ Paragon Care ก็ยังมาสนับสนุนกันอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ก่อนอื่นที่อยากจะขอฝากก็คือว่าทาง Paragon Care เนี่ยยังจะมีการทำธุรกิจในสินค้าแบรนด์อื่น ๆ อีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอเรียนหรือว่าสินค้าในเรื่องของสารเติมเต็ม และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับ ขอฝากแคมเปญของน้องทั้งสองคนทั้งน้องโฟร์ทแล้วก็น้องเจมีไนน์นะคะ ที่เราจะมีกันในวันที่ 11 ตุลาคมนี้ค่ะ รับรองว่ายิ่งใหญ่และอลังการแล้วก็จะต้องสนุกมากๆแน่นอนเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ